สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพของอาจารย์นันทุกท่านครับเรา มาชมพระหลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการนะฮะองค์นี้ที่ถือว่า โอ้สมบูรณ์มากนะพี่น้องครับอาจารย์นันว่าองค์นี้กดได้คมชัดลึกมากแล้วเนื้อหาก็สมบูรณ์มากๆพิมพ์กรรมการเน้นเนื้อท่านจะละเอียดนะครับเพราะว่า ถ้าศึกษาลงไปเชิงลึกจริงๆเราจะเห็นว่าพิมพ์กรรมการนั้น ใช้เครื่องบดยา ในการบด นะมวลสารเพราะฉะนั้นการโขลกตำมันจะแตกต่างจากการโขลกตำก็คือเนื้อมันจะละเอียดเนื้อในมันจะละเอียด นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าพิมพ์กรรมการทุกองค์นะครับที่เป็น มีจำนวนมากนะครับจะใช้เครื่องบดยาทุกองค์แต่ว่ามีจำนวนหนึ่งที่ใช้เครื่องบดยาถ้าเป็นเนื้อละเอียดองค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นการใช้เครื่องบดยาแทนการโขลกตำเห็นไหมครับ เพราะมีความเนื้อละเอียดมากแล้วก็เราจะเห็นว่าเส้นตาของหลวงพ่อนั้นติดชัดมาก ตาเนี่ยจะเป็นขีดเห็นไหมครับตาเป็นขีด แก้มเป็นขีด เอกลักษณ์นะเอกลักษณ์เป็นกรรมการนะครับแก้มเป็นขีดหน้าผากเป็นขีดเห็นไหมครับหน้าผากเป็นขีดนี่คือเอกลักษณ์แต่ถ้าตะแคงอย่างนี้เราจะเห็นว่าหัวท่านเนี่ยทุยทุยนะครับทุยทุยออกมาโหนกออกมาพองามนะครับทุยทุยออกมานะครับ แล้วริ้วจีวรฝั่งนี้ก็จะเป็นขีด นี่ฮะเป็นขีด ฝั่งนี้เป็นขีดนะครับ แล้วก็ตรงไหปลาร้าตรงนี้จะเป็นร่องเห็นไหมครับไหปลาร้าตรงนี้เป็นร่องอย่างชัดเจนเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอะไรอีกครับที่เป็นเอกลักษณ์การวางมือนะครับจะมีเส้นขีดแบ่งมืออย่างชัดเจนนะครับ ลักษณะสังคตินะครับก็ <clears throat> มันก็จะเป็นร่องแต่ว่ามันก็จะเป็นร่องที่มี เนื้อขั้นตรงกลางเห็นไหมครับจะเป็นร่องอย่างนี้ นี่ครับ องค์นี้ชัดนะกดได้ชัดมากส่วนตัวจะนั้นว่าชัดมากๆเห็นไหมครับแล้วเนื้อละเอียดด้วย ลักษณะของเม็ดบัวคว่ำบัวหงายนะครับก็ค่อนข้างชัดนะฮะชัดลึกพอสมควรนะพี่น้องครับ การกดแม่พิมพ์ด้านข้างนั้นถือว่าสมบูรณ์แบบเห็นไหมครับงดงามนะฮะเนื้อละเอียดจริงๆองค์นี้แล้วก็มีการกดคลึงนะครับล้นมาฝั่งนี้เล็กน้อยนะฮะ ลักษณะของการงัดออกจากแม่พิมพ์เห็นไหมครับองค์นี้เนื้อ โอ้โหเนื้อละเอียดมากองค์นี้แล้วก็งัด นะจิ้มเข้าไปแล้วก็งัดออกมาด้านนี้นะครับมันก็จะมีฉีกขาดบ้างนะครับ แต่ด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นว่าเนื้อองค์นี้นี่มีความฉ่ำมีความฉ่ำมีความหนึบนุ่มนะครับมีความละเอียดนะครับมีความฉ่ำมีความหนึบนุ่มมีความละเอียดนะครับ คือพระหลวงปู่ทวดนั้นเป็นสูตรที่มีส่วนละไม้คล้ายคลึงกับวัดระฆังนะฮะเพราะว่าหลวงปู่ทิมนั้นท่านไปศึกษาการสร้างพระสมเด็จจากวัดระฆังเพราะนั้นก็ส่วนหนึ่งก็เชื่อกันว่าได้ใช้น้ำมันตั้งอิ๋วด้วยในการสร้างนะครับในการผสม นะฮะเป็นสูตรคล้ายๆวัดระฆังเพราะนั้นเนื้อก็จะมีความหนึบนุ่มแม้ว่ามีมวลสารที่เป็น ดินกากยายักษ์แล้วก็ว่านก็ตามนะครับนี่เรามาลงกล้องดู นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตาเป็นขีด โอ้ชัดสวยมากเนื้อละเอียดเนียนแน่นมากนะครับองค์นี้ แก้มเป็นขีดเห็นไหมครับแก้มเป็นขีด นี่ครับ ริ้วจีวรเป็นขีดเห็นไหมฮะ สังกติเห็นไหมครับเป็นร่องที่เป็นเอกลักษณ์ ไหปลาร้าเป็นร่อง นี่ครับ การวางมือชัดเจนแยกกันนะครับ ลักษณะของ บวกความบวกหงายเป็นไงครับนี่ครับ ชัดสวย นะฮะ ขอบเป็นไงขอบสวยงามเห็นไหมครับล้นมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับขอบหลัง นี่ครับ ลักษณะของร่องนี่ครับ กดฉีกไปด้านหลัง นี่ครับ เนื้อ ค่อนข้างดึกนุ่มองค์นี้นะครับดึกนุ่มแต่ก็มีมวลสารมีเนื้อดินมีโครงสร้างที่เราดูว่าต้องมีดินกากยายักษ์นั่นแหละนะครับ แต่องค์นี้จะออกมีอมน้ำตาลหน่อยๆนะครับถ้าอมน้ำตาลอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อที่คล้ายๆบอกว่า เรียกว่าเนื้อออกเป็น ช็อกโกแลตนะฮะออกช็อกโกแลตเนี่ยเป็นหนึ่งในเนื้อที่หายากมากนะครับหายากมากแล้วก็ ทรงคุณค่ามากเลยนะครับในหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับงดงามจริงๆนี่ครับ ใครสนใจอยากได้องค์นี้ก็ติดต่อมานะครับ